ดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่มาชวนทำผัดหน่อไม้ใส่ไข่ค่ะ เมนูอร่อยง่ายๆที่คลาสสิกนะวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เราทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่มาชวนทำเมนูอร่อยง่ายๆค่ะ เมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะ ก็จะมีหน่อไม้นะ ที่เราต้มจนจืดแล้วนะคะ หั่นชิ้นเล็ก มีหมูสามชั้น มีกระเทียมมีพริกมีไข่ค่ะ เดี๋ยวก็มาจะเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม เมย์ก็จะใส่กระเทียมที่ทุบไว้นะคะ แล้วก็พริกนะคะที่เราหั่นไว้ค่ะ ถ้าเราอยากเผ็ดเราก็ตำกับกระเทียมนะคะเมย์ไม่เอาเผ็ดมากเนาะเมนูนี้ พริกกับกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะคุณผู้ชม พอได้ที่เราก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ วันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ เราผัดหมูให้สุกเลยนะคะ โอเคหมูสุกดีแล้วเมย์ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดคุณผู้ชมเขาไปเผาก่อนนะ แล้วก็มาต้มให้จืด หรือที่เราซื้อที่ตลาดก็เป็นหน่อไม้จืดที่ไม่ใช่หน่อไม้ดองคุณผู้ชมก็อร่อยแล้วค่ะ ปรุงรสนะคะ ใส่ซอสหอยค่ะ นี่นะคะ ประมาณช้อนหนึ่ง ใส่น้ำปลา ค่ะประมาณสักครึ่งช้อนพอนะ ผงชูรสนะคะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะแค่นี้พอ ถ้าเราทำน้อยนะ ถ้าทำเยอะก็ใส่ปริมาณตามที่เราต้องการค่ะ พอชิมรสชาติได้พอดีแล้วแม่ก็จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ เมนูนี้ทำไม่นานคุณผู้ชมแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันเลยนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมคะเมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่ของเมย์ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ จะได้เมนูอร่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ